อ่ะ มาต่อกันนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าไอ ถ้าคุณดูมา <laughs> คุณดูมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คุณก็จะเริ่มเข้าใจตรรกะของเกมมันแล้วนะว่ามันไม่ได้หวังให้คุณมาเล่นแบบเอาอะไรจริงจังนะ <laughs> เพราะงั้นผมจะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปก่อนไปเห็นอะไรแวบๆเว้ย เห็นอะไรแวบๆเว้ย เฮ้ย แถวนี้แม่งมีไอ้นี่ให้ อ้าวโห อยากมาเป็นทรัพย์สินให้ก็ได้นะ ชอบจริงๆเลยเทรนเนอร์เนี่ย เกมเนี้ย ปกติจะหลบแต่เทรนเนอร์ เกมนี้นี่เจอเทรนเนอร์ตรงไหนฟัดตรงนั้นนะครับ เฮ้ย อันนี้มันจะกลายเป็นไอ้นั่นปะ ดาโคมอนเหรอ ตัวที่มันแบบออกแนวแบบ fighter นิดนึงอะ เท่ๆหน่อยอะ ไอ้แวมไพร์เมื่อกี้มัน โอ้ การูดามอนแม่งเท่สัตว์อะ detail แม่งโคตรอลังการอะ สวยกว่าไอ้นี่อีกอะ สวยกว่าไอ้ Imperial Damon Fighter Mode ผมอีก เออ โอ้ย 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 เนี่ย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  สตาร์คดามอน มันชื่อนี้เหรอ เหมือนไม่ได้ชื่อนี้เลยว่ะ ได้ Escape Rope ด้วยนะครับ คุยกับหิน เออ เนี่ยแหละที่อยากได้ โอ้พอพอบอกว่าอยากได้ โผล่มาบอก โผล่มาอย่างถี่ อย่างนี้เราจะได้อากูมอนที่เป็นร่างไอ้นี่ป่ะ ชายเกมอนป่ะ แล้วจะมี Burst Mode ป่ะ เอ่อ Extreme Speed Extreme Speed Extreme Speed โอ้โห เฟนิกมอน Wing Attack โอ้ทำไมกูยังสู้ไม่ครบทุกคนอีกเนี่ย หมดยัง อยากลองหาดูว่าแถวนี้มันมีตัวอะไรบ้างอ่ะยังไม่นี่ก็ออกมาจังเลย เจอแต่ตัวเดิมๆ เอาแล้วกูไป <laughs> กูไปทำมันทำไมวะน่ะ อ่ะ เสียเวลาเยอะ ไป จุดต่อไปกันต่อนะครับ คุณตา เออ ฮะ ปูนิมอน ตัวมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปูนิมอนนะเราก็จับมาไม่ใช่เหรอวะ ผมผมนึกก่อนนะ เออ ไอตอนที่เราได้มาจากด็อกเตอร์เราได้อะไรมา ตอนที่เราได้มาจากด็อกเตอร์มันไม่ใช่ปูนิมอนเหรอ เออ งงเว้ย งง งงสายวิวัฒนาการของเกมนี้ละ หรือว่ามันต้องจับตั้งแต่ร่างนี้วะ เราถึงจะได้มา ปูนิมอนแม่งโผล่มาแทนดิกูด้าเลย ปกติในถ้ำนี้มีแต่ดิกูด้า ดิกูด้า ดิกูด้า อะไรครับ ใครดู cartoon นะเพลงแม่งโคตรหลอนสึโนมอน อ้าวกูบอลลูกสุดท้ายแล้วเนี่ย Master Ball กู จับไปเรื่อยเลย ลุง ผมจับไว้เยอะ ผมไม่ได้จับแค่ห้าตัวแน่ๆ มึงเอาท่าแฟดมาให้กูเดี๋ยวนี้เลย ฮะ just energy left to battle still use move like cut outside of battle เอา แล้วท่าคัดกูอ่ะ มันไม่ได้ มันได้จากบ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม อ่า นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงละ ปกติเราจะได้ท่าแฟดไม่ใช่เหรอ ทำไมมันพูดกับผมแปลกๆวะ เหมือนจะไม่ให้ท่าแฟด เออ แต่ว่า <laughs> จุดประสงค์ของการกลับมาที่นี่มันไม่ใช่การมาเอาท่าแฟดหรอกครับ <laughs> มันมาทำสิ่งนี้ครับ ฟาร์ม ฟาร์ม Rare Candy กับ Master Ball <laughs> เอาไปอีกยี่สิบสามสิบลูกอะ เอาหมดอะ เอา สี่สิบลูกเข้าไปแล้ว Rare Candy นะครับ Rare Rare Candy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  มีอยู่อะไรละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเก้าร้อย พันกว่าลูก <laughs> พอยัง ไอ้นี่ที่จะซื้อเมื่อกี้นะครับ Thunderstone ก็ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวลองมาลองทำในสิ่งที่ผมสงสัยอยู่พักหนึ่งนะครับว่า เอ้า เดี๋ยวนะ ผมซื้อมา Rare Candy ซื้อมาเยอะกว่านี้นี่ Rare Candy กูไปไหนอะ อะไรวะ พอซื้อมาเกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม่ง ไม่ให้ กลายเป็นกิลมอน กิลมอน <laughs> ทำไมกิลมอนแม่งกลายเป็นในตัวเนี้ย นี่จะกลายเป็นอะไร เออ ใช่จริง เห็นไหมมัน random เว้ย เห็นไหมอันนี้มันกลายเป็นวีมอน จากที่เมื่อกี้มันกลายเป็นกิลมอนน่ะ มันขึ้นอยู่กับอะไรวะ stat เหรอสองตัวนี้ stat ไม่เท่ากันเหรอดูจุดสี่ at level เจ็ดหรือว่านิสัย Brave Nature Brave เออ stat ไม่น่าใช่ Bashful แล้วไอ้ตัวนี้นิสัยอะไร Hasty เดี๋ยวลองดูกันนะว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ Hasty เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวอะไร Hasty กลายเป็นกิลมอน หรือมันสุ่ม มันมันมันใช้ระบบอะไรวะ เดี๋ยวลองลองไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องรู้ให้ได้นะครับว่ามันใช้ระบบอะไรในการเปลี่ยนร่างนะครับ อ่าเวลสิบหกแล้วสิบเจ็ดแล้ว อ่ะจะกลายเป็นวอลกรามอนไหมผมอยากรู้ มันชื่ออะไรวอลกรามอนหรือเมทัลกรามอน วอลปะวอลกรามอน มันจะเป็นกรามอนแล้วก็วอลกรามอน เออโนวาบราสเหมือนกันแทนวิลโอวิปแล้วกันนะเก้าสามสิบ แล้วมันจะกลายเป็นไอ้นี่ให้ผมปะ เอ่อดุกมอนอะ สามสี่ slash แทนห้าสามหกเปลี่ยนร่าง เอออืมอืม <laughs> ไม่ใช่มั้งมันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะ <laughs> เมทัลคราวเอ๊ะวอลกรามอนที่เรารู้จักมันหน้าตาแบบนี้เหรอวะ เอ๊ะไหนขอลองดูดิ ขอลองไปดิ มันจะกลายเป็นดุกมอนไหมเอาแต่ชื่อมันมาแล้วนะ แต่ชื่อมันมาถูกทางนะวอลกามอน แต่อยากรู้ว่า มันจะเปลี่ยนร่างอีกไหมอ่ะห้าสิบห้าเอ็ดห้าห้าไหมอ่ะสี่ห้าห้าปะ ยังไม่เปลี่ยนเว้ย จนห้าห้าแล้วยังไม่เปลี่ยนเว้ย Fire Blast เอาตัวเนี้ยผมยอมไปถึงร้อยเลยผมอยากรู้ แล้ว Fire Blast กับ Nova Blast slash เจ็ดสิบ Fire Blast เอ่อ Nova Blast เอ่อแทนแทนไบก็ได้ ไม่เป็นไรหกสิบไปหกสิบเปลี่ยนไม่เปลี่ยนหกสิบห้าไป หกสิบห้ายังไม่เป็นอยากรู้นะครับ อยากรู้ต้องลอง Crunch แปดสิบแทน slash ก็ได้ ก็ยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันกลายเป็น pokemon ล่ะ <laughs> เกมแม่งอย่าง bug เลยยัง bug น่าเกลียดด้วย สามมันมันเปลี่ยนร่างมากี่รอบแล้วไอ้ตัวเนี้ย ผมว่าเลเวลร้อยจะเปลี่ยนหรือเปล่า เออ น่าสงสัยเหมือนกันนะ มึงจะเปลี่ยนไหมได้จนเลเวลร้อยเนี่ย นี่กูปั๊มยามาจนแบบ มึงจะร้อยนะ วอวอกามอนไม่ได้หน้าตา ทำไมมันเขียนว่าวอลกามอนนะ เวลร้อยก็ยังไม่เปลี่ยน ต้องใช้ stone ป่ะ อ่ะลอง Fire Stone ดูไหม Moon Stone ก็ไม่ได้ Fire Stone ก็ไม่ได้ เดี๋ยวทำไม Fire Stone กูใช้กับวีมอนไม่ได้ เดมิวีมอน ลองให้มันกลายเป็นวีมอนดู อ่ะ แล้วก็ กลายเป็นวีมอนเสร็จแล้วก็ใช้ ใช้ Moon Stone ได้ไหม ไม่ได้ ใช้อันนี้ได้ไหม ใช้ Thunder Stone ได้ไหม ใช้ได้เว้ย ใช้ Thunder Stone กลายเป็นอะไรวีมอนอะ ลอง ฮะ Thunder Stone กลายเป็นนี้เหรอ เป็นไรดามอนเหรอ งง งงกับระบบเกมจริง ทีนี้ไอไอวอลกรามอนเนี่ย ผมผมยังสงสัยอยู่ มันเปลี่ยนที่เลเวลหกสิบสามสิบหกใช่ไหม ถ้าหากว่ามันเป็นวอลกรามอนหน้าตาอย่างนี้จริงๆอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะอุบาทมากเลยนะ อ่ะ มันค่อนข้าง confirm นะครับว่ามันจะพอเปลี่ยนร่างเป็นตัวไหนแล้วตัวถัดไปมันจะกลายเป็นร่างนั้นแน่นอน แต่ก็ยังมีเรื่องที่มันคาใจผมอยู่อะโนวาบาร์ มันคาใจผมมากๆนะว่าวอลกรามอนหน้าตาอย่างนี้เหรอ ถ้าตัวนี้กลายเป็นวอลกรามอนอีก แสดงว่าเกมมัน bug แล้ว โหคุณน่าจะเข้าใจที่ผมพูดอะ อ่ะสามห้าสามหก <laughs> วอลกามอนไอสัตว์ กูถามจริงไอ้เหี้ยเดี๋ยวลองลองเอามันออกมาสู้ดูไหม อ่ะ มัน <laughs> มันวอตรงไหนไอ้เหี้ยที่วอลกามอน หน้าตามันไม่ใช่เลย เดี๋ยว แล้วไอ้นี่มึงจะกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองคอยคิงผมก่อนนะ คอยคิงจะกลายเป็นตัวอะไรกะ ฝาก ไอ้นี่ไรดรามอน <laughs> ไรดรามอน วีดามอนเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนร่างดูนะครับไอ้วอลกามอนเนี่ยผม confirm แล้วไปจนร้อยแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนร่างนะครับ เอ่อ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเมทัลการูรูมอนหรือเปล่า สติงมอนจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่หรือเปล่า ปาตามอนจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไร ลองดู <laughs> เรามาลองกันให้หมดนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแน่เลย ยังมีแต่ลองเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้เย้ยสองสิบสามเปลี่ยนยัง ไรดามอนอ๋อ เดี๋ยวนะ ผมมาเพิ่มเวลไรดามอนทำไมเนี่ย เราต้องเพิ่มวีดามอนเด วีดามอนจะเปลี่ยนร่างอีกปะ Frame first แทน double click เออ หรือว่าผมลองไปไอ้นี่ก่อนดีกว่าไหม ผมขอซื้อหินไฟเก็บไว้ก่อนนะ ผมอยากได้หินทุก Fire Stone แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไป map ข้างบน ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นไป map ข้างบนนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า ไอ้ ไม่เอาไม่ไปทางนี้ ขึ้นไป map ข้างบนแล้วดูกันนะครับว่า ถ้าผมมีทุกหินแล้วเนี่ย ผมจะสามารถใช้หินกับอะไรได้บ้าง อ่า ได้ เอช เอ็ม ศูนย์ ห้า แล้วจากด็อกเตอร์ตรงนี้นะครับ ลืมผมน่าจะจำผิดแหละ ผมนึกว่าได้จากบ้านหลังนี้ไม่ใช่นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องมาซื้อ เอ่อ มาซื้ออะไรนะ ทุกหินใช่ไหม Sunstone Firestone เรามีแล้ว Leafstone Waterstone ไอ้ Water Stone หน้าตาอันนี้มันควรจะกลายเป็นไลดามอน แต่ว่ามันกลายเป็นไอ้นั่น ทีนี้ผมอยากได้วีมอนอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปจับดูนะครับ แล้วเราลองเอาไอ้หินนี้มาใส่ดูว่ามันจะทำให้วีมอนกลายร่างได้ไหม เอออยู่ไหนวะหิน Water Stone ใช้กับอะไรไม่ได้ Leaf Stone ใช้กับอะไรไม่ได้เลย Sun Stone ก็ใช้ไม่ได้ โอเค แล้วทีนี้เราก็ต้องเพิ่มเลเวลของของใครดีมีดรามอนนะ ผมอยากรู้ว่าสักห้าสิบ ห้าสิบห้าเนี่ย ถ้าหากว่า ห้าสิบห้า ยังไม่ไปไหนก็แสดงว่าไม่ไม่เปลี่ยนร่างแล้วล่ะ อ่ะ สี่ห้าละ ปกติมันจะเปลี่ยนในสูงสุดประมาณสักห้าสิบห้า มันไม่ควรไปไกลกว่านี้แล้วนะครับ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ สามห้า สี่ห้า ห้าห้า อ่ะไม่ผมว่าไม่เปลี่ยนละ หรือว่าใครเคยเล่นจนมันแบบว่าร้อยไปหมดแล้วก็บอกหมดนิดนึงนะ อยากรู้จริงๆอันนี้อยากรู้จริงๆสกาวบาร์ท่าอะไรวะเนี่ย แทนโลคิก ทุกตัวอยู่ที่เลเวลห้าสิบห้าแล้วกันนะ ประมาณนี้ จะได้รู้นะครับว่ามันจะเปลี่ยนหรือว่าจะพัฒนาไปอีกเปล่า Dragon Claw Dragon Breath Dragon Dance อ่าแทน Dragon Dance สี่เก้า อันนี้มันคงไม่กลายเป็น Paladin Mode แล้วมั้งใช่ไหม เกมมันไม่น่าจะถูก optimize มาดีขนาดนั้น <laughs> เกมจากที่ดูมาหลายๆ step แล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้มันคืออะไรนะ วอการูลูมอนเหรอสามสิบหกไหม ถ้าจะเปลี่ยนร่างต่อไปได้ ถ้าจะกลายเป็นเมทัลน่ะ เมทัลการูลูมอนน่ะ น่าจะสามหกนะครับ ถ้าไม่ใช่สามหกก็ไม่รู้จะเลเวลอะไรแล้ว <laughs> ผมก็ปวดหัวละ Super Fang Super Fang ไม่เอาไม่ใช้สามห้า สามหก ไม่หายด้วยไม่เปลี่ยนด้วย แล้วเราจะกลายเป็นเมทัลการูลูมอนได้ยังไง Slash แทนโกลสี่ห้าไหมสามสี่สี่สี่ห้าเงียบอยู่ห้าห้าไป ถ้าห้ายังเงียบพอแล้วนะ งงกับระบบเปลี่ยนร่างเกมนี้ว่ะ ใครรู้บอก โอ้บ่นปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลย อ๋อ งั้นสติงมอนเนี่ยลองห้าสิบดูไหมมันจะกลายเป็น Imperial Dramon หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่กลายก็คือจบ อย่างที่บอกนะครับผมให้เต็มที่เลเวลห้าห้า ถ้าเกินกว่านี้มันไม่ควรเปลี่ยนร่างแล้ว มันควรจะเป็นการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆแล้วนะครับ สี่สามแล้วนะ จนตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนร่างนะครับ สี่ห้าแล้ว Slump Bomb เหรอ Sludge Bomb Sand Attack เออ Sand Sand Attack แล้วท่าของสติงมอนเนี่ยไม่ค่อยดูแล้วมีท่าโจมตีดีๆเลยนะ เออ แต่ว่าเอา Mega Horn Poison Sting ห้าห้าเงียบ โอเค ไปทำตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ เราจะมีวีมอนอีกไหม pokemon เซ็นเตอร์อยู่นี่ เอาตัวที่เราไม่คิดจะใช้ไปเก็บก่อนนะครับ X V Mon เนี่ยผมจะใช้ อ่าไรดามอนเนี่ยผมก็จะใช้ ส่วน V ดามอนเนี่ยมันเลเวลไปไกลแล้ว มันก็ยังไม่นี่นะครับ อ่าเมทัลการูรูมอนใช้นะครับสิงมอนไม่ใช้ อืม X V Mon เลเวลขนาดนี้ยังไม่เปลี่ยนก็คงไม่เปลี่ยนแล้วมั้ง หรือว่ามันจะเอาไว้โจเกรสกันในนี้ได้วะ ได้ปะ Mark Summary ไม่ได้ อ่ะ ไอพวกนี้อ่ะ จั่วไอ้นี่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมีกิกิมอน เอ่อ ปูนิมอนนะครับ บอกกูผิดหวังกับวอร์กาวมอนมากเลย เอาไม่เอา เอาวอร์กาวมอนมาทำไม เอาอันนี้ไปฝากก่อน <laughs> วอลกาวมอน วอลกาวมอนที่หน้าตาแม่งเป็นปูสัสๆเลย อ่ะ เอา Rare Candy ใส่เข้าไปให้กิกิมอนนะครับ อ่ะกลายเป็น กิลมอนอีกอะอ่ะเลเวลสิบหก ดูดิว่าจะกลายเป็นกราวมอนไหมถ้ากลายเป็นกราวมอนเก็บนะครับมันคงไม่กลายเป็นวอลกราวมอนตัวอื่นแล้วล่ะ จบ นะครับเลิก ฮะ ปูนิมอน ฮะ ฮะ <laughs> ว้าฮะแบบงงมากเลย Spike Cannon ทำไมมันกลายร่างได้งงจัดเลยวะเหี้ย game หาเนี่ยแม่ง Steel Wing มึงมีปีกด้วยเหรอเดี๋ยวกัน <laughs> มึงมีปีกด้วยเหรอ Spike Cannon โอ้ เท่เฉย ฮะ มันมีการใส่การพัฒนาร่างที่ เดี๋ยว เอ้า อย่างนี้ Ice Beam สามหกไหมอ่ะสามหกกลายเป็นไอ อ้าวสามสิบกลายจบเก็บ ผมว่ามันให้สายการพัฒนาแบบสุ่มหนึ่งตัวออกไปออกไปได้สองทางนะครับแล้วก็แตกแขนงไปเรื่อยๆ เนี่ยเก็บแล้วกันนะ อันนี้ก็เก็บ เพราะงั้น เอ่ออันนี้คงไม่ต้องแล้ว มีตัวไหนบ้างที่อยากเอาไปเปลี่ยนอีกนะครับอ่ะปูนิมอน เอาเต็มบล็อกเต็ม เออ อ่ะ ชัวร์ พอกลายเป็นร่าง rookie แล้วอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็น pattern นั้นไปตลอดนะครับคือ rookie ก็คือไอ้ร่างที่แบบว่ามันจะอยู่ฟอร์มถาวรกันไปตลอดนะครับ เนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นร่าง rookie อยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่ baby อ่ะเราไม่เปลี่ยนร่างด้วยไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนเลยยี่สิบก็ยังไม่เปลี่ยน แล้วมึงให้กูทำยังไง Fire Stone Moon Stone มันต้องใช้หิน ผมว่ามันใช้หินแน่เลย Sun Stone ไม่ได้ Leaf Stone ก็ไม่ได้ Water ก็ไม่ได้ ฝาก ฝากนี่ก่อน แล้วก็ เอานี้ขึ้นมาดีไหม อ่าเสร็จแล้วก็ Rare Candy ต่อ ไอ้เหี้ยเราฟาร์มเวลกันจนแบบ อันนี้ผมให้มันซี่สักห้าสิบแล้วกันนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าห้าสิบยังไม่เปลี่ยนก็คือมันไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ นี่กำลังจะพูดเลย เปลี่ยนแถวๆนี้ จะไปต่อไหม มันจะไปถึงร่าง Mega ไหม อันนี้มันมันคือร่างแชมเปี้ยนนะฮะ ตอนนี้มันเป็นร่างแชมเปี้ยนอยู่มันจะไปเป็น Mega ปะ แองเจมอนเนี่ยแองเจมอนแองเจมอนสามห้าแล้วนะ Air Cutter Air Cutter แทนแทนกัส แองเจมอนมันมีร่างสุดยอดเป็นอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วอะ Aurora Beam แทน Tackle สี่ห้า ห้าสิบไป ห้าสิบต้องเปลี่ยนแล้ว Aerial Ace แทน Wing Attack ไม่เปลี่ยน สาม ห้าสี่ ห้าห้าอ่ะยังไม่เปลี่ยน Sunstone ไหมไม่ใช้ Leaf Stone ไหมไม่ใช้ Water ไหม Moon ไหม Moon ไหม ไม่เอาด้วย Nugget ไม่เอา Super Potion Eater เอ้ย แล้ว Rare Candy โปโยมอนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรห้า เออ ขอดูร่างต่อไปมาหน่อยนะ ประมาณสักสิบยี่สิบมั้งไม่เกินนี้มั้ง เอาแทน Tackle ไปแล้วกัน สิบสี่สิบห้าโหนี่ผมนั่งฟาร์ม โอ้ มันจะกลายเป็นเมกาซีดามอนปะ มันกลายเป็นซีดามอนแล้วอะมันต้องเมกาซีดามอนเด เมกาซีดามอนไปเลยเพื่อน ไหนๆก็เป็นซีดามอนมาแล้ว เมกาซีดามอนไปเลยไอบีไอบอล ไอบีมแทนไอบอลไปหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สามสิบสามเอ็ด ชาร์จ โหแล้วเป็นน้ำแข็งสายฟ้าด้วย มึงจะไร้เทียมทานเอานะ ถ้าอยู่ใน pokemon เนี่ยมึงเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวไอ้ มันกลายเป็นเมกาซีดามอน หรอ เออ deposit ผมฝากแองเจมอนกับเมกาซีดามอนไว้ก่อน อ่ะผมฝากไว้ก่อนทุกตัวเลยแล้วกันนะ ผมจะเหลือไว้แค่ไรดามอน แล้วก็เอาไอ้ตัวที่อยากจะเอาไปฟาร์มเวลขึ้นมา อ่าไอ้พวกเนี้ยอยากรู้ว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นอะไร โคยคิงด้วย เอาช่องเต็ม เดี๋ยวก่อน สี่สิบห้า เฮ้ย โดรูมอน อัลฟามอนปะมันจะกลายเป็นอัลฟามอนให้ผมไหม เฮ้ย เอากูแทนท่าอะไรวะเนี่ย Wing Attack ทำไมส่วนมากมันจะมีท่า Wing Attack กันหมดเลยวะ พวก pokemon เผ่ามังกรเนี่ย Double Kick Double Kick Agility เฮ้ย ถ้ามันกลายเป็นอัลฟามอนนี่ ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ผมอยากได้เข้าทีมมากเลยนะ ผมชอบอัลฟามอนมากนะครับ โอ้โห ทำหกเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยน เคาน์เตอร์ไม่ใช้ เลเวลอะไรอะสี่สิบปะ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเลย อัลฟามอนต้องมาแล้ว อีกนิดนึง ขออัลฟามอน ห้าสิบห้า อัลฟามอน ไม่เปลี่ยน เอาหกสิบ เอาหกสิบ เอา หกสิบเปลี่ยนไหม หกสิบก็ไม่เปลี่ยน Sun Stone ไม่ใช้ Leaf Stone ไม่ใช้ Water Stone ไม่ใช้ Fire Stone ไม่ได้ Moon Stone ไม่ใช้เฮียกูงงกับมึงนะมึงจะเอาไงกันแน่วะ โดริมอน เหมือนเดิม สิบหกจะกลายเป็นโดลูกามอน เฮ้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนนะ เอ้า เฮ้ย ไอ้นี่กลายเป็นโดรูมอน อ๋อได้กลายเป็นโดลูกามอนแล้วที่เลเวล กำลังจะบอกเลยว่ามันไม่เปลี่ยนร่างนะครับ เปลี่ยนที่ที่เลเวลสิบแปดเหรอ เมื่อกี้ก็สิบแปดเหรอ ผมกด speed อยู่ผมไม่ได้ดูนะครับ เดวิมอน ไอ้ตัวนี้ไม่ได้กะใช้เราแต่ผมพอจะเดาได้ว่าตัวต่อไปมันจะกลายเป็นตัวอะไรนะครับ สิบหกเปลี่ยนไหมสิบเจ็ด อ่ะ ไปรัวๆเลย เก้า ยี่สิบ เออ เดวิมอน ไม่ไปต่อนะพอ เทนโตมอนนี่น่าจะกลายเป็นตัวที่ผมคิด ขอให้กลายเป็นตัวที่ผมคิด ไม่ใช่น่าจะ แทนท่าแข็งตัว ยี่สิบเอ็ด เข้าไปแล้วอ่ะ มันยังไม่เปลี่ยนร่างเลย มึงจะรอเปลี่ยนชาติไหนแหละ กูถามจริง นี่กูจะ ใช้เวลาในการเพิ่มเลเวลมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว Thunder Shock Thunderbolt เอ่อ แทนนี้ก็ได้ สามสิบหรอ สามสิบห้าไป สามหก Agility สามห้า สามหก ไม่เปลี่ยน สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ ทันเดอร์ สายฟ้าเต็มตัวเลย แต่เทนโทมอนเมื่อกี้เราก็ลองกดหินดูหมดแล้วนะ พวก เอ่อ stone อะไรพวกนี้มันก็ไม่เปลี่ยนร่างให้นะครับ เมกาฮอน แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ผมก็จนปัญญาอยู่ว่าเออมึงจะกลายร่างที่เลเวลเท่าไหร่วะ ห้าห้า อ่ะไม่เปลี่ยนก็ช่างมึงละ อ่ะหกสิบไหม หรือมันเปลี่ยนตามความพอใจตามความสุข มึงจะมีอะไรอีกปะเนี่ย ฝาก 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 ขอจั่วตัวใหม่มาลองดูบ้างนะครับ เทนโทมอนนี่ไม่ work ละ เอ่อ มากี่ครับ ทุกตัวนี่ลองแทบหมดแล้วนะ วีดามอน ไอ้นี่ก็ไม่เปลี่ยน อันนี้ release ไปได้เลยนะครับ เรามีร่างสุดยอดของมันแล้ว ห้าสิบห้าก็ยังไม่เปลี่ยน เทนโตมอนนี่หกสิบก็ยังไม่เปลี่ยน เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไอ้นี่ก็สิบแปด ไอ้นี่ release ทิ้งไป เฮ้ย ไม่ได้จะกดผิด กราวมอน เมกาซีรามอน วอลกราวมอน release ทิ้ง เอ็กวีมอน อ่ะ อันนี้ผมจะลบทิ้งนะ ใช่ปะ ไม่ใช่ อ่ะ ถูกต้องเก็บไว้ ตัวที่ผมจะลองต่อไปนะครับ ก็คือ โทโกมอน โทโกมอนกลายเป็นตัวอะไรที่เลเวลห้า จบเลิกนะครับ อันนี้ยี่สิบ <laughs> อยากรู้ อยากรู้ส่วนตัวเลย มากิคาร์ฟแม่งจะกลายเป็น GYARADOS ป่าวะ ไอ้เชี่ยถ้ามากิคาร์ฟกลายเป็น GYARADOS นี่อย่าง อย่าง <laughs> อย่างเหี้ยเลยนะ game นะ <laughs> ยี่สิบ GYARADOS GYARADOS แน่นอน <laughs> เกม digimon ที่มี GYARADOS อยู่ใน game เหี้ยกูเล่น game เหี้ยอะไรอยู่เนี่ย กูไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> หัวผมแบงค์ไปหมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ผมแบบผมท้อ <laughs> ไอ้เหี้ย game เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งมี Master Ball ขาย ไม่ดิแม่งมี Master Ball แจกฟรี เอ๊ะแต่มี Master Ball แจกฟรีพอทน เหี้ยมีไร candy ขายเม็ดละสิบบาท <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งขายเป็นลูกอมเซเว่นเลยเหี้ยฟิลลี่สมัย ไอ้นี่จะเปลี่ยนร่างปะเนี่ยโกโลมอนเนี่ยเกามอนเนี่ย เกามอนมันควรเปลี่ยน ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะเหี้ย <laughs> แล้วกูมั่นใจว่ามันไม่มีร่างต่อไปแน่เลยเหี้ยมันกลายเป็นอะไรไปแล้วเว้ย ร่างเมื่อกี้อย่างน่ารักเลยเหี้ยมันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วอ๋อไม่ สามารถมันจะเปลี่ยนไหมวะไม่เปลี่ยนหรอกผมว่าไม่เปลี่ยนละ ไซคิก สามเจ็ดสามแปด มีท่าสแลดด้วยโอ้ยเหี้ยเสียงเจ็บคอ มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 สวักเกอร์ไม่เอา ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสองห้าสามห้าห้าห้าหก ไอ้เหี้ย พอ ไอ้สัตว์กูฝากเลย กูงงไปหมด ไอ้สองตัวเนี้ย ย่อยทิ้งแม่งซะดีมั้ง อ่ะ จัดทีมใหม่นะครับ ทีมที่ผมอยากเอาเข้าไปในตอนนี้ก็มี Imperial Dramon แน่ๆหนึ่งตัวนะครับ มี Metal Garurumon หนึ่งตัวนะครับ มีอ่า เอ็กซ์ วี มอน หนึ่งตัวนะครับ แล้วจริงๆแล้วผมอยากเอาหนึ่งตัวออกไปด้วยนะ โดรุกามอนเนี่ย เออ เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เดี๋ยวหลุดธีมนะครับ เดี๋ยวเราเอา GYARADOS ออกก่อน โดรุกามอนแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ทีมผม main ยังไงก็คงต้องเป็นไอ้นี่แหละ Imperial Dramon นะครับ เออ แต่ เอ็กซ์ วี มอน นี่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรได้จริงๆว่ะ แต่ผมยังสงสัยอยู่ ผมอยากได้ วี มอน อีกตัวหนึ่งว่ะ เดี๋ยวผม คือคลิปนี้ไม่ได้เนื้อเรื่องไม่ได้ไปไหนนะ ไอ้เหี้ยฟาร์มเลเวลอย่างเดียวเลย ไม่ใช่ฟาร์มเลเวลด้วย แม่งกลับมาซื้อของเอาเลเวล ก่อนไปอ่ะผมขอไอ้นี่ก่อนได้ไหม ผม เอ้าผมไม่มีตัวใส่ท่าคัด เดี๋ยวผมใส่ท่าคัดให้กับ เอ็กซ์ วี มอน ก่อนแล้วกันนะ โห เอ็กซ์ วี มอน มันมีแต่ท่าโหดๆว่ะ ใส่ใครเดียโดรุมอกโดรุกามอน เออ แทน Take Down นะครับ จะได้ไม่เจ็บตัว อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะ กลับไปซื้อ Rare Candy เพิ่มสักนิดหน่อย ให้มันมีสัก เก้าร้อย กว่าอัน <laughs> นิดหน่อยกูคือ เก้าร้อย กว่า อ่า เดี๋ยวซื้อ Rare Candy เสร็จแล้วเดี๋ยวไอ้นี่นะครับ ไม่เอาไม่เอา Master Ball พอละ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย อ่ะ พอละ แล้วก็ เออ จะไปจับวีมอนเลยดีไหม แต่ว่าตอนนี้ผมว่าคลิปมันยาวเกินไปแล้ว แล้วผมก็เหนื่อยแล้วด้วย เดี๋ยววันนี้ผมขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมแม่งกดจนแบบนิ้วแม่งชาไปหมดแล้วอะ กดเพิ่มเลเวลอะ ไอ้เหี้ย เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะ เซฟทุกครั้งนะครับ อย่าลืม